ซิลวี่ห่วงหนักมากมิ้นท์โพสต์ภาพใสๆวัยรุ่นชอบ รีบแสดงความเป็นเจ้าของอย่างไว เรียกว่าช่วงนี้หวานหนักมากสำหรับคู่ของมิ้นท์ มิณฑิลา หรือมิ้นท์ AF และสาวชิลวี่ ภาวิดา หรือชิลวี่เดอะสตาร์ที่ตัวติดกันตลอดเวลา มีช็อตสวีทออกมาให้อิจฉากันรัวๆแถมล่าสุดในอินสตาแกรมของสาวมิ้นท์ก็พบว่าคนเข้ามาคอมเมนต์หวงหนึ่งอัตรา งานนี้โดนแซวเพียบ โดยล่าสุดสาวมิ้นท์ได้โพสต์รูปตัวเองแบบชิคๆ cool ๆหน้าสดแต่สวยใสสไตล์วัยรุ่น พร้อมกับแคปชั่นว่าใสใสวัยรุ่น อายุ 25 ชอบ ซึ่งมีแฟนๆเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์กันมากมาย แต่ทำเอาแฟนๆแอบกรี๊ดเมื่อเห็นสาวชิลวี่เข้ามาคอมเมนต์ว่า คนอายุอื่นมาชอบเต็มเบย พี่เขามีแฟนแล้วนะคะ เขาหมายถึงแฟนเขาเขาเขาเผื่อไม่รู้ คริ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 งานนี้แฟนๆเข้ามาแซวกันยกใหญ่ มีคนเข้ามาห่วงแล้วหนึ่งอัตราอาทิชอบมาก Energy ห่วงนี้ ห่วงกันแหละเนอะฮ่าฮ่าฮ่าเจอคนพร้อมบวกแล้วคลั่งรักมากและอีกมากมาย ขอขอบคุณภาพมิ้นท์ทิตาซิลวี่ภาวิดา ภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ